เล่นเกม Roblox ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับเป็นแมปบวกเลขครับโอเคมาเริ่มกันเลย รอมันโหลดก่อนนะ แหลก เขาจะให้เลือกโหมดด้วยนะครับผมอาจจะเลือกโหมดยากสุดเลยแล้วกันครับ โอเคเดินไปเลย17 ลบ 13ได้เท่าไหร่ให้ทุกคนคอมเมนต์มาทุกข้อเลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอย่างวันนี้ ผมว่าได้4นะครับ ถูกต้อง โอเค14 ลบ 11ได้เท่าไหร่ผมคิดว่าได้3นะครับ แบบยากแต่ไม่ได้ยากโอ้โห อันนี้ยากจริง3 3 1 3คิดว่า31โอ้โห ถูกต้องครับอันนี้15 ลบ 14ได้1 14 ลบ 13โอ้โห ถูกต้องครับ อันนี้1อันนี้อาจมี11 18 ลบ 10ได้28มันก็ไม่ได้ยากนะ อันนี้ยาก โอ้โหได้7นี่ก็ได้อาจจะได้9มาถูก ถูกต้อง Nope. ฮะ ผิดเหรอ อ๋อ ถูก26 12 ลบ 10คิดว่าได้2 15 บวก 4บางคนอาจจะคิดที่1แต่ไม่ใช่อันนี้มันคือบวก9 9 2 20 19โอเคถูกต้อง20 ลบ 13ได้เท่าไหร่7 3ถูกต้อง ได้7ได้6 20โอเค คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เอาหมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้